อย่า
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ
เขาอัดคลิปแล้วเนี่ย
เออ
แล้วอัดคลิปแล้วมึงใครๆเขาก็รู้เว้ยว่าอัดคลิปแขกรับเชิญ
ก็สวัสดี เออ ก็สวัสดีกันด้วย โอ้ย ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกมเกมเมอร์ทีวีเช่นเคยครับตอนนี้
เกมเมอร์ทีวีพ่อบอกแขกรับเชิญด้วยดิฮะ แขกรับเชิญ
แขกรับเชิญคนสามครับ
เคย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 เฮ้ยไม่ใช่
วิกูด้วย แล้วก็ไอเคนครับ
ฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายฆ่าตัวตาย
ไอเคน
ฆ่าตัวตายดิฆ่าตัวตาย
แล้วก็เคนครับ
มอนสเตอร์ดิ
แล้วก็
ผมชื่อสามทีวีครับผมมาจากรายการฆ่าตัวตาย ฆ่าตัวตาย
มึงอะพูดมาก
เฮ้ยมึงเปิดมอนฆ่าตัวตายสิ
สวัสดีครับผมอยู่ แขกรับเชิญคือแดนเกมเมอร์แล้วก็มีสัก
เปิดมอนดิ เราจะไม่ตาย
ไอ้
ไอ้
สวัสดีครับผม
แพลวเลยไอ้กัดอะ
ไอ้
ไอ้มึงเหมือนไอ้แพลววะไหนวะไหนวะไหนวะ
ไอ้นี่ชื่ออะไร
ลายหา
เอ็งว่าเหมือนว่าเหมือนไอ้แพลววะ
ทำไมขอว่าเฮีย
ไอ้มันตีทำไมวะนี่เคน
มาไอ้เฮีย ต่อยกูเหรอ ต่อยกูเหรอ
ไอ้มนตีเหี้ย
อ้าวเหรอ
เอ้ยตัดไอ้มนตบตีกูไม่เกี่ยว
โทษโทษโทษ ไม่ไอ้สัตว์ซื้อมา350
มันเป็นมอนเตอร์นะเว้ยแดงแล้วเหรอ
ไอ้คอพ่อไงเหี้ยตบหมวก
สัตว์ มึงคุยอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยต่อยกัน
ไอ้
ของปลอมเนี่ยของแท้เหรอของแท้ของแท้อันนี้พี่อีคิวนะเว้ย
กูมีภาพยืนยันด้วยว่ากูไปมา
ของพี่เองไปมาจริงเนาะแดนเนาะ
เออ
ของจันชแนลพี่อีคิว
ใช้โปรแกรม โต้อะ
แม่ง
เดี๋ยวมาดิ
อะไรมึงโดนกระบองเพชร
ใช้ texture pack เออเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้อะไรอ่ะ
อ๋ออย่างนี้เคยใช้อยู่
เออทิมตา
แขกรับเชิญ
ทำอะไรเนี่ย
ไอ้สามทีวี
โอ้ยสัตว์ล้มมาเดิม
คนหายไปไหนวะ
เวะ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 
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
ยืนอยู่บนกระเพชรทำไมวะ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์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 ไอ้
ไม่ใช่มึงอ่ะกูตีมึงครั้งเดียวกูตีมึงครั้งเดียวแต่มึงไปยืนบนบองกระเพชรอ่ะ
เฮ้ย อ้าวเหรอเออลุมมันลุมมันเออเออเออ
เอ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เด็กดอก
เฮ้ยมึงจะอ่านน้ำไปหาไหนเนี่ยนี่มึงจะมาตีกันนะ
เรามาเอาตัวรอดกันดีกว่าไหม
ไอ้เหี้ยแต่กูว่ามาตีกันเอาไหม
ก่อน
ไอ้สัตว์ควาย
ฆ่าตัวตายก่อน จะได้หิวเอาสัตว์ไม่ตายช่วยตีกูหน่อยตีกู
โอ้โหมึงฮิวได้ดีมาก
อำลาโลก
เออมึงรู้
ค้างไอ้สัตว์
มึง
ค้างค้างค้าง
มึงรู้มึง
เหี้ยแล้วกู
สีเขียวกันแล้ว
โอเคได้ละเดมาเดมาเดเย็นแค่เจอคนเจอแกะเอ้ยเจอแพะไอ้สัตว์
ต่อยแม่ง แกะไม่ใช่เหรอ
โอ้ยไอ้เหี้ยแพะหนีเลยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
แกะไอ้เหี้ย
แพะไอ้เหี้ย
แกะมีเขาไอ้แพะมีเหาไอ้ แพะมีเขา
เออกูยอม
เอาเฮ้ย
ไอ้นี่มันแกะ ยาบินได้
นี่สร้างบ้านกันอยู่หรือไงวะเนี่ย
นี่ไงเหี้ยเคนคุดอ่ะ
มาเคนช่วยสร้าง
ช่วยฆ่าดีไหม
เอาดินไปให้หมดนะเว้ยเอาดินไปให้หมด
อันเนี้ย texture pack Fairy Tail
เดบาเด บาเดบา
ไปหาบอล
ทำอะไรกันอยู่เหรอ
บอลนะก็ไปไหน
จะออกไปเตะตูดมา
ไอ้เหี้ยนายเว้ย
ผัดกะเพรา
ไอ้เหี้ยนายแม่งตีคนอื่นไปทั่วเลย
โอ้ยเหี้ยนายอ่ะ ไอ้เหี้ยนาย
มาขังไอ้เหี้ยนายกัน
มันออกได้
อ้าว
ต้องใช้ อิฐในนั้นเว้ยบล็อก
บล็อกต่อ
Obsidian
Obsidian ขุดได้ ต้องใช้ bedrock ต้องใช้ bedrock
ต้องใช้ diamond
ตีกูทำไม
โทษโทษ
Obsidian ขุดไม่ได้ว่ะถ้าไม่มีที่ขุดอ่ะ
ขุดได้โดยใช้มือ ใช้มือพังเลยอ่ะ
ไป กว่าจะพังไอ้สัตว์
แต่มันไม่ drop
ไปหาว่า NPC อยู่กันเอาป่ะ
เออไปเราไปเอา
แดนมึงตามกูมามึงตามกูมานี่ไปต้องไปลงตรงไม้สายเถอะตามกูมาตามกูมา
เฮ้ยรอกูด้วย เดี๋ยวกูขุดดินก่อน
เราทำภารกิจตามหาหมู่บ้าน NPC กัน เพราะกูขี้เกียจสร้างบ้าน
ขอหมวกไอคอนอ่ะ
ไม่เว้ย
ขอเป็นแฟน
ไม่เว้ย กูอยากจะพูดว่า
ไอ้สัตว์รอกูหน่อย
ไอ้สัตว์สวยชิบหายเลย โอ้ยไอ้สามรอด้วย กูต้องกระโดดวิ่งแล้ว
มึงอยู่ไหน รอกูด้วย
ไม่
กูจะต้นไม้แล้ว มึงอยู่ไหนวะแดน
แคนมาดี
อยู่ข้างหลังเนี่ย
ไม่ใช่พวกแม่งอยู่ไหนกัน
อ้าวได้มา
มันอยู่
มาแยกทางกันดีกว่า
ไปแดนตามกูมา
ไอเคนมาแยกทางกันดีกว่า
เปล่าเราไปตรงนี้กันก่อน
ไม่ไม่แบ่ง
เฮ้ยมาฆ่าแกะกันก่อนดีกว่ามา
แบ่งเอ้ย ไม่ฆ่าเว้ย เขาจะไม่ฆ่า
เนื้อสำ
สามเราจะแบ่งเป็นคู่เว้ยสามไปตามหากับเขา
เฮ้ยเฮ้ย
กูเห็นแล้ว น่ารักมาก
ไอ้เหี้ย
ไปไปฆ่าฆ่าฆ่าเอาเนื้อ ไปไหนแล้ว
ตามมานี่แดน
สาม
ตามกูมา
ซื้อไม่สปิน
ไปดิ เดบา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 เด
ปีค่ะ
ไปเน็กไทมากเลยนะ เออ ไอหมูหลบไป
ไปแดนกูอยู่นี่
แป๊บกูแหลก เออ อยู่ไหนวะเนี่ย เอาอยู่ไหนแล้วมึงจะเดินวนหาพ่อมึงเหรอ
เฮ้ยไอเคน
รับรองชื่อเสียงมึงหายแน่ ถ้ามึงอ่านลง YouTube อะ
เออไปตัดไม้
โอ้ยกูพูดตั้งหลายครั้งเลยนะคำหยาบ
แดนกูเจอบ่อน้ำแล้ว
ดูสายน้ำดิของกูอะโคตรสวยเลยอะ
ข้างล่างเลย
ดูดิ
โคตรสวยเลย
เห็นไหมเย็ดแค่สวย
เวดวอลเวดวอล
มานั่งเลยเนี่ย
อโดใครไง
ไอ้เหี้ย
สวัสดีไปกันเถอะสาม
แล้วมึงไปทางไหนกันไอ้เด็กดอก
ไป
มาดูนี่ก่อน
รีบไปอ่ะกูพาเอง ไปดิ
เฮ้ยมึงดูจากหน้าจอมึง
มามา
มึงกดยังไง
ทำไมไม่คาบเรือไว้
มันเป็นมอส
ตบหัว
ตีกูดิ ลาวาเออมา
ฆ่าตัวตายดิถ้าจะวาร์ปกลับอะ
ก็บอกกูหาพ่อ
ไม่ได้จะวับกลับ
บอกคืนมา
กูไม่ให้
เราแค่จะมาตามหาหมู่บ้าน NPC
โอ้ยเชี่ยสวยว่ะ กูว่ามันสีใกล้ๆเราแล้ว
ไก่พ่อมึงดิสาม
เอามึงดิ
ไม่ดีเหี้ย
กูว่าใกล้กลับไปที่เดิมมากกว่าวะ
เออกูก็ว่างั้นอะ
กูจำได้เลยทานตะวันเยอะๆเนี่ย
ไอ้เหี้ย
สวยว่ะ
พ่อมึงดีไหมครับ
แต่แหลกไปนิดนึง
เดี๋ยวบอเดี๋ยวบอเดี๋ยวบอ
มันใช่หมู่บ้านที่ไหนวะ
เออหมู่บ้านพ่อของเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ไอ้เหี้ยน้ำก็สวย
ไอ้เหี้ยพวกมึงไม่รอกูไอ้สัตว์
ก็บอกให้แยกกันหาเป็นคู่
แย่พ่อมึงดิสัตว์มึงกูเห็นพวกมึงอะไปบ่อน้ำไอ้ดิกดอก
ช่างแม่งเว้ยเดี๋ยวเราอยู่กันเป็นคู่กันแล้วกัน
กูให้แยกเป็นคู่ เออให้แยกเป็นคู่
นี่มันจะมวิ่งเล่นเหรอไง
หาหมู่บ้าน
เอ๊ะมานี่ก่อนมาช่วยกันสร้างบ้าน
แม่งไอ้สัตว์แม่งเป็นนักสำรวจไงสัตว์แม่งเดินมา
ไอ้เคน มึงไปหาเสบียงมาแถวๆนี้
ถ้าเป็นโลกจริงเกือบไปได้แล้วมั้งเนี่ย
ไอ้ควาย
ไอ้ควายให้กูหาเสบียง
ไอ้ควาย เอ้
มึงไงสัตว์
ย
ลงไปดิ
เอ้ย
กูเหรอ
ลงไป
สาม
บ้านครับ
ก็ต้องลงไปแล้วจะตายไหมวะเนี่ย
ไม่ตาย
ปลูกต้นไม้ให้กูก่อนเถอะ
ดีไอ้
พนมไปชิบหาย
แล้วมันอยู่ไหนล่ะไอ้ต้นไม้ของ
มืดว่ะ
พี่คทีมึงใช้ตัวอะไรวะ
ล่าท้าผี
อลิสเอสบวก
ล่าท้าผีพ่อดิ
ไว้หรืออะไร
ฮะ
ไว้หรืออะไร
อลิสปกติ
เฮ้ย แดนฆ่ากูหน่อย
เอาดิให้กูดิ
เพิ่ม
ฆ่ากูก่อน
ไม่ให้เด็กหรอก
เอาดินมา
โอ้ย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 
เฮ้ยเราไปตายเราเข้าไปตายดีกว่าป่ะ
โอ้ย เฮ้ยเราเดินเข้าไปในถ้ำดีกว่าว่ะ เดี๋ยวเราจะได้เจอ monster ฆ่าเราไป
แล้วมึงเปิดมอนยังว่าใครเป็นเจ้าของ
อะไรมึงเนี่ย
ไปเว้ย
เออมึงเปิดหมอนยังอ่ะ
ไอ้สามมาเป็นเจ้าของมอสไอ้เจ้าของเซิร์ฟไอ้เหี้ย
เออไอ้สามมึงเปิดหมอนยัง
เฮ้ยจะมาแล้ว
เฮ้ยจมน้ำตาย
เออ
ไอ้สามมึงเปิดหมอนยังอ่ะ
เปิดแล้ว
แล้วมึงหิวอ่ะ
เฮ้ยที่ไหนวะน่ะโอ้ย
ลาวา
กูรู้แล้วฆ่าตัวตาย
แต่เลือดจะลด
ไอ้เย็ดเท่อย่าเพิ่งฆ่าอย่า
ไอ้เหี้ยไป
เฮ้ยแล้ววะ
ไอ้เฮียเอ้ย
ไอ้ควายแม่งตกไปตายเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเจอทองไอ้เหี้ยทองทอง
สวิมอินลาวา ควายตก
ไอ้ฟ้ามันเป็นไรเปล่าเนี่ย
ทอง
เอางี้ไปหาเซิร์ฟสนุกสนุกเล่นดีกว่า
เหี้ย
แล้วเซิร์ฟเขาว่า
เปล่า
เอาไอ้เหี้ยอะไรวะกูมึงสร้างบ้านเลยสัตว์
เซิร์ฟ
เซิร์ฟแหละ
MAM 18บวกไอ้พัดกับเขาเล่นกันอยู่
แป๊บนึงนะ
18 บวกเฮ้ยเราต้องใช้ต้องใช้แอปต้องใช้นั่นเว้ยแมป18บวก
เฮ้ยไป
กูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย
ใช้ตั้งโหลดไปไกลๆตีเลยเหี้ยใคร
ไหน วะเฮ้ยกูเจอแดนแล้วแดนต้องรอกูด้วย
กูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย
ไอเกมมาครับ
แดนมึงอยู่ไหนวะกูเกิดมาทุกเนี่ย
อย่ามารับ
เออ
มาไอ้ซับ skeleton นี่วะ
เขาเรียกว่าโหลดเถื่อน
นะ
มา
อยู่ไหน
เนี่ยกำลังเดินไปหาชื่ออยู่เนี่ย ตามมา
เฮียกูเล่นด้วย
เดี๋ยวพาไปบ้าน
ไม่ไอ้สัตว์
เร็ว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 จะพาไปบ้าน
กูอยู่แล้ว
ระบบ skeleton
เรียนพิเศษ
เซิร์ฟทำไมวะ
นะ
ไอ้เฮียกูจะลงแบบไทยมาที่
ไหนดู ดู
มีเนื้อมีหนัง
texture pack ในของ skeleton หน่อยดิ
รอแล้ว
ไอ้สัส
ดู skeleton
ใครก็ได้เก็บของไว้ให้กูหน่อยเอาไว้ที่บ้านกูอ่ะไอ้สาม
ไหนของมึงวะปั๊มของได้เว้ยถ้ามีแอปเนี่ยนะไม่เจอของมึงเลยแดน MCP Master
เหรอ ก็ไม่ต้องเอาไม่เว้ย
เฮ้ยดูหน้า skeleton หน่อยดิ texture pack เนี้ย
ตามมา นี่ไง
แล้วกูมองไม่ทันว่ะ
เอาไอ้เหี้ย
ตามมาสาม
กูไม่เล่นแล้ว
เอ้าไปไหนกันหมด
ไอ้สัตว์
ไม่ใช่แม่งเด้ง
โอ้ย
ก็ map กูมาเนี่ย
กูไม่เล่นแล้ว
map ผจญภัยอะแมวตัด แล้วกูว่ากูไปทำกิจกรรมดีกว่า
ไอ้แดนกูมาแล้วเจือน
แม่งมาดูเล่นๆเฉยๆแม่งก็ไม่ได้ช่วยให้อะไร
ไอ้เคนถ้ามึงไปเล่นเซิร์ฟกูมา
ไอ้พัด
พัด
มาเล่นเซิร์ฟกูมา
ไอ้พัดอยู่ไหน
ไอ้เหี้ย
พัด
จอยเกมกัน
ไอ้เหี้ยแดนครับธนู infinity ให้กูหน่อย
ไอ้กูมี map GTA
เซิร์ฟนี้เขาจะไม่โกงเว้ยเซิร์ฟนี้เขายังไม่เคยโกงเลยนะเขาก็จะไม่โกง
โกงให้กูแล้ว
กูไม่โกง
ใช่แล้วเราไม่โกง หรือเปล่า หรือเปล่านะ
โอ้ยไอ้สัตว์
กากไอ้สัตว์โดนยิงพันนูตายเหี้ยกาก
แต่กูว่าถ้าโกงไปใหญ่มันก็น่าจะดี อยากเห็นหน้าซอมบี้ว่ะเฮีย
หน้าซอมบี้มันโคตรสวยเลย
เหี้ยอะไรกูอ่ะ
ตอนแรกการไม่เห็นเนอะไอแดนน่ะมันมีนี่ด้วย
เกม
ซอมบี้แม่งโคตรดีอ่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยแม่ง
บ้านมึงสุดยอดมากเลยว่ะแดน
ซอมบี้แม่ง drop ของโคตรดีเลย
เออซอมบี้อ่ะ
ดับอะไรวะ
แม่ง drop ชุดเกาะทองให้
อ๋อแม่งใส่เกราะทองไง
กูไม่เล่นแม่งแล้วกูเปิดหนัง18บวกดูแม่ง
สุดท้ายแม่งก็หายหมด
นี่ไงดาบ อยู่ในกล่อง
อันนี้อะไรวะเนี่ย stick เหรอ อ๋อ stick
ใช่ป่าวะ
อันนี้อะไรอันนี้อะไรวะอันนี้อะไรวะ
เออไม่ใช่ธนูดอกธนู อันนี้ดอกธนูเว้ย
อันนี้อะไร
ที่เก็บมาจาก skeleton
เนี่ย
คนนกคนไก่
คนหมอย
อันนี้ธนูเว้ยอันนี้ดอกธนู
พูดง่ายๆก็คือลูกดอก
ฮะ
ไม่ยก
เดินมาต้นไม้เอ้ย
พวกมึงจะเจอ18บวก
ซอมบี้อะซอมบี้อะกูเคยได้เกราะเหล็กแบบ
อยู่นี่
enchant ด้วย ไอแดน
ไอพัดได้เกาะ
ขอลูกของนะไม่ขโมยของ
ไอพัดได้กางเกงเอนชาร์ดกับรองเท้าเอนชาร์ดอ่ะ
เออ
กูได้ครบชุดเลย
โอ้ยโทษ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 ขอโทษพง
อ้าวไม่คุยด้วยเลยอ้าวผิดด้าน
อะ
เฮ้ยพูดก่อนเกสเลยดิ
เฮ้ยหยุดเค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  หยุดเค
ไอ้เชี่ยให้คุณลงมาวะ
จะไม่ใช้อีกแล้ว
ฮะ
ให้คุณลงมาวะไอ้เชี่ย
ไอ้ดาดไหน
เนี่ยบนเนี่ยเดี๋ยว
เออ
เต้อะ
ปิดเลยนะ ปิดเลยนะ
ว่ามา
มึงออกมาได้ละ
หวัดดี มี
นั่งลงไป
ก็อยู่ข้างล่างกูเนี่ย
จะเอาเหรอ
ถ้าเชื่อจะเอา หรือไม่เอา
เฮ้ยเราจะขึ้นยังไงวะแดน
กูต้องหาหินดิเอาหินแป๊บ
มีทางขึ้นแล้ว
หนึ่งสองสาม
ไหนกูดูให้ไอ้ที่ตีเหรอ
ตีพ่อง กูจะคาไปเนี่ยนะ
อ๋อที่ต้องใช้บล็อกเหล็ก
เออว่ะใช่เหรอ
เออ เห็นว่าเล่นในธรรมดา
เออเนาะ
มันต้องใช้บล็อกเหล็ก
เออเนาะ กูดูไม่ออกเพราะเพจเจ้าแพ็กอะ
ตอนนี้กูเล่นในธรรมดากูจะค้ามันแล้วกูนึกว่าใช้หินเว้ยมันให้ใช้บล็อกเหล็ก
เดินเข้ามาแมปเขาดิมันเป็นแบบโจรสลัดแล้วมันจะแบบยิงปืน TNT น่ะ
เขาจะขุดเหมือง ลาลาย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 ากูเล่นเกมไม่นั่นดีกว่า
ครีเอเตอร์
ไปเล่นนี่เปล่า
The Toe Fred โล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 
ไอ้เหี้ยใครเล่นกับกูบ้าง
ไอเกมที่แม่งชนกัน
ไม่กูเล่น The Toe สัตว์
เฮ้ยเปิดแล้ว